อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกขอบพระคุณสำหรับโอกาสที่ได้เข้ามาเฝ้าพระองค์ในวันนี้ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ วันนี้วันที่หนึ่ง พฤษภาคม ให้เรามาอ่านวันต่อวันกับพระเยซูด้วยกันนะคะ ลูกเอ๋ย เจ้าอยู่บนหนทางที่เราได้เลือกไว้ให้แก่เจ้าแล้ว ไม่มีสิ่งใดเลย ในชีวิตของเจ้าที่เกิดขึ้น ด้วยความบังเอิญ ชีวิตประจำวันของเจ้าดำเนินไปตามแผนการ และในเวลาที่เราได้วางไว้ หลายคนมักปล่อย ให้วันเวลาลื่นหลุด มือไป ทำให้พวกเขาใช้ชีวิต ได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เขาหลบเลี่ยงการ ใช้ ชีวิตกับปัจจุบันด้วยการกังวลถึงอนาคต และเฝ้าโหยหาถึงที่ ที่ดีกว่า ใน เวลาที่ดีกว่า เขาลืมไปว่าตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ภายใต้ความจำกัดของเวลา และสถานที่ และได้หลงลืมพระเจ้า ผู้สร้างของเขา ผู้ที่กำลัง นำย่างเท้าของเขาในทุกๆวัน แต่สำหรับผู้ที่มี จิตใจสนิทอยู่กับเรา ทุกๆนาทีของเขา จะมีชีวิตชีวาด้วยสง่าราศีของเรา ยิ่งเจ้าสนิทสนมกับเรามากขึ้นเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอเจ้าก็ จะมีเจ้าก็จะไม่มีเวลาให้กับความ กลั้นกลุ้ม กลัดกลุ้ม กังวลใจใดๆเลยดังนั้นเจ้าจึงมีอิสระที่จะก้าวเดิน ไปในทางแห่งสันติสุขแห่งสันติสุข ภายใต้การทรง นำของพระวิญญาณ ของเรา ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ให้เรามาอ่านพระธรรมลูกาด้วยกันนะคะ ลูกาบทที่สิบสอง ข้อยี่สิบห้าและข้อที่ยี่สิบหก ได้ตรัสว่า มีใครในพวกท่าน โดยความกระวนกระวาย อาจต่อความสูงให้ยาวออก ไปอีกศอกหนึ่ง ได้หรือ เหตุฉะนั้น ถ้าสิ่งเล็กน้อย ที่สุด ยังทำไม่ได้ ท่านยังจะกระวนกระวาย ถึงสิ่งอื่นทำไมอีกเล่า เพื่อจะส่องสว่างแก่คนทั้งหลาย ผู้อยู่ในที่มืดและในเงาแห่งความตาย เพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข โอ้พระองค์เจ้าขาลูกขอบพระคุณ ขอบพระคุณพระองค์เจ้าขาที่พระองค์นั้นสอนให้เราไม่ให้กระวนกระวาย โอ้พระองค์เจ้าขา โอ้พระองค์สร้างมาทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้พระองค์เจ้าขา เรามีชีวิตอยู่วันนี้ได้ก็เพราะพระองค์ ขอให้เรานั้นอย่าได้กระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย ขอให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่ละวันที่พระองค์ให้เรามา ต่อแต่ละวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ขอให้เราทำสิ่งที่ เอ่อ เราควรจะทำ เพราะพรุ่งนี้มันก็มี มีงานมาให้เราทำอีก มีสิ่งกระวนกระวายมาอีก ก็ขอให้เรานั้น เอ่อ มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ใน ในพระบาทของพระองค์ ขอพระองค์ให้สันติสุขกับพวกกับพวกเรา เพื่อเราจะได้ไม่กระวนกระวาย และทำสิ่งที่ และไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ลูกขอบพระคุณพระองค์เจ้าค่ะ ลูกขอบพระคุณในวันนี้ ลูกสรรเสริญพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน